สวัสดีครับผม Tomนิตพารวยมา มาเจอกันครับกับ เอฟ ซี แฟนคลับฮานอยเนาะช่องฮานอยเขาก็จะมีฮานอยลงให้ครับผม มาเจอกันอีกกับแนวทางคือเก่าครับแนวทางพรุ่งนี้ก็จะมีรัฐบาลด้วยนะ เฮากะจะลงแนวทางให้คือเก่าครับรัฐบาลนี่ จอบ่ท่านเขาจักเถื่อเด้อแต่ว่าเขาแต่ตัวเด่นเนี่ยจอบ่เขาจักเถื่อนะ รัฐบาลนี่ มันก็ มันก็ยากครับผมนะรัฐบาลก็ยอมรับว่ายาก ต้องหาคนแม่นๆเนาะครับผมเนาะ บ่รู้ว่าเลขธูปเป็นจังไดเด้อพี่น้อง มาเอาก็มาลงเป็นเพียงแนวทางให้ ไม่มีการปักลงปักลิงก์ตั้งแต่แรกแล้วเนาะเฮาบ่เคยเล่นแต่มันก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผมสนับสนุนให้ ซื้อหวยรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฮานอยหรือว่ารัฐบาลของลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับสนับสนุนให้เล่นหวยรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะถ้าเป็นไทยเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม เฮาก็มาลงแนวทางให้คือเก่าครับ ก็ วันๆก็กลัวเหมือนกันนะถึงจะไม่ดังก็มันก็นะอันตรายแล้วใช่ไหมครับได้เบิ่งข่าวนะบ่ครับนะเฮาก็วันๆอันตรายแล้วถึงช่องเราจะไม่ดัง ลงมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เฮาก็มาลงให้เป็นเพียงแนวทางนะครับ เราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ ให้ซื้อรัฐบาลนะครับเลขรัฐบาลจะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฮานอยเนาะเราก็ขอย้ำไว้อีกครับ มันก็ ในใจก็ลึกๆนะอย่ามันก็แค่กลัวๆเนาะ แม่นบ่ครับ แต่เฮาก็บ่แม่นคนดังหรอกเฮาก็รอดตัวแล้วรัฐบาลเฮาก็บ่ค่อยเก่งดอกเฮาก็รอดตัวแม่นบ่ครับ ทุกคนมันก็มีแต่ความกลัวได้ทั้งหมดเนาะ ก็มาลงเป็นเพียงเนี่ยเพียงแนวทางนะครับกับแฟนคลับฮานอย เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็ มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะ ถ้าใครไม่ตามนี่ก็หลุดไปเลยนะ แต่ไปเขาน้อยสองเนาะถ้าผู้ใดผู้ใดตาม อย่าไปถอดใจครับเราต้องสู้ต่อไปนะครับผมนะตัวเลขการลงทุนมีความเสี่ยง หัวใจอาจจะเต้นตุ่มๆต่อมๆไปหน่อย ก็มาลงให้เป็นเพียงแนวทางให้ครับผมนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมขอบคุณทุกยอดการ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะมา ฮานอยครับเป็นยังไงกับฮานอยเรามาฟังผลฮานอยวันนี้กันหน่อยครับ ฮานอยออกพิเศษออกหกหกห้าสายลูดเข้าครับลูดเข้าหาเลยเนาะ สายลูดเข้าไปที่ห้าครับ ล่างออกเก้าแปดโอเคครับพิเศษสายรูดเข้าครับ ส่วนฮานอยปกติออกสี่แปดสามเข้าครับแปดสามมีนะครับผมนะมีสามแปดนะ ล่างออกเก้าเก้าเบิ้ลครับโอเค ส่วน วี ไอ พี ออกสองสามห้าเข้าครับตัวเน้นสามห้ากะ เข้าแล้วก็ยุดตั้งแต่น้อยสองแล้วเนาะถ้าเข้าแล้วก็ยุดครับผู้ใดสายหลุดเข้าแหลกก็ยุดครับผมนะ ล่างออกสี่สามโอเคครับเข้าสองน้อยสายรูดเข้าด้วยครับผมนะ กะไปต่อครับกับแนวทางนะครับผม เราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ ให้ซื้อรัฐบาลฮานอยไว้กันเลยกันครับผม อันนี้เราก็หวั่นใจถึงเราจะไม่ดังนะ ดีนะที่รัฐบาลเฮาบ่เก่งมันสั่นอ่ะสวยเลย <laughs> มาครับ พรุ่งนี้ครับแนวทางนะครับผม พรุ่งนี้สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่หกครับ ลูดหกวิ่งหก พรุ่งนี้คือวันพุธวันพุธมีรัฐบาลด้วยนะครับผม วันพุธที่สิบหกมิถุนายน ลูดหกวิ่งหกฟันธงไปที่หกครับหกตัวเน้นครับตัวแดงตัวเน้น หกศูนย์หกเก้าครับ หกศูนย์หกเก้า เน้น หกจับคู่ครับหกสี่ หกห้า ทวนอีกหนึ่งครั้งครับ หกศูนย์หกเก้า หกสี่ หกห้าครับ ลูดหก ลูดหกวิ่งหกฟันธงไปที่หกนะครับสำหรับสายลูด นะครับผม ก็ ไม่รู้เราจะเป็นยังไงต่อไปเราก็ ยังเชื่อมั่นกับจัดไปครับนะ หรือว่าเราจะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับผมว่า มันสำหรับเหมาะสำหรับการลงทุนความเสี่ยงบอช่องนี้เนาะ ผู้ใดมันมันกับทั้งช่องค่ะ คอมเมนต์ไว้ครับไม่ใช่หน้าม้านะครับเราไม่รู้จักกันเลยนะครับที่คอมเมนต์นั้นบางคนก็อาจจะชมนี่ก็ขอบคุณมากๆแต่ว่าแต่เปิดใจนั่นด้วยครับวันไหนที่เรา หลุดเราก็ต้องทุกข์ไปด้วยกันวันไหนที่มีความสุข เราก็ให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมนะ ก็ไม่ใช่หน้าม้าอะไรทั้งนั้นนะครับผมเพราะเราไม่รู้จักกันเลยในในในช่องนะครับทุกคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆครับผมนะที่เขามารับชมนะครับผมทุกการติดตามขอบคุณมากมากครับกดไลค์กดแชร์มา ตัวเด่นสองตัวครับหกกับศูนย์ครับ ในใจว่าหัวฮานอยเนี่ยมันจะมักจะมีศูนย์มันก็ขาดบ่ได้เลยนะครับผมนะ ศูนย์ ตัวเน้นครับเอาไหมครับผม ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าครับ ทวนครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าครับ ตัวกันครับ สี่ห้า สี่เก้า เก้าห้าครับ ตัวกันครับ สี่ห้า สี่เก้า เก้าห้าครับ โอเคครับผมสิบตัวเจาะสายรูดก็ สายรูดก็ฟันธงไปที่หกเนาะ สิบตัวเจาะกับผู้ใดผู้ใดมักสายใดก็จัดไปครับดวง แล้วก็ ดวงแล้วก็บุญของท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก็ บางที่เราต้องทำบุญไว้ด้วยนะครับคำว่า อย่าลืมนะครับมันมีคำว่า หมดบุญหมดบุญนี่คือเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญไว้เลยครับแต่ในศาสตร์นี่ บ่ค่อยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็เลยเบิดบุญ นี่แหละครับคือว่าเฮาก็ มีคนแถวบ้าน นะครับผมเฮาก็อยากบอกไว้ว่าเฮ็ดบุญหลายๆครับกันแล้วกันเนาะ มา อย่างที่เราพูดกันไว้ถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดนะครับผมนะ ไม่ต้องไปต่อไม่สนับสนุนให้เล่นหลายหวยถ้าเข้ารัฐบาลไทยแล้วก็หยุดครับไม่ต้องมาฮานอยเนาะ มา จับสามตัวครับเผื่อว่าเราจะฟุก หกหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ หนึ่งหกเก้า ทวนอีกครั้งครับหกหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ หนึ่งหกเก้า โอเคครับผมนะ สำหรับ หวยฮานอย ได้จบลงเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืม ถ้าผู้ใดยังมัก รัฐบาลกะมีต่อรัฐบาลนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลงไว้ กะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆครับ